แป๊บนึงชาบูแป๊บนึง เดี๋ยวชาบูไปไหน
เอา
เฮ้ยลงมานี่ ลงมา
ขึ้นมา
ลงมา
ใครวะ
ครับโอเคครับ
ขึ้นไปอีกคนนึงขึ้นมา เหลืองขึ้นมาดิเร็วขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยเอ็งเป็นใครเฮ้ย
เฮ้ยสั่งผมสั่งให้ขึ้นรถมาสิ ขัดขืนเหรอ
อะไรวะ
ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วใจเย็นก่อนใจเย็น
ขึ้นรถมาเนี่ยเร็ว
เป็นไปได้ฆ่าเลยนะฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งตรงที่1074แล้วตำรวจจะไปเจอ
เหี้ยละ
เหี้ยชิบหาย
โอ้
ชิบหายละ พังเลย
ชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลยชนเลย
พี่หลงมีรถไหมมีรถอีกคันไหมหายแล้วไม่ได้ล็อกรถด้วยเหี้ย
ไม่นะ
พี่หลง
เฮ้ยรถกูอีกแล้ว แม่งเอ้ย
จับตายหรืออะไรวะหรือว่าอะไร
ตายดิ
จับตายจับตายจับตาย
จบโลเลยทีนะ
ไม่เกี่ยว
รถบางนะไม่ได้แรงมากนะ
ได้แล้ว
รถ300
ได้ใช่ไหม ได้แล้วใช่ไหม
ยัง เด็กเศษที่ผ่าน ไอ้เหี้ยขึ้นรถโคตรเหี้ยเลย
เบาๆไปดึงไปนอกเรื่อง
ตายแล้วเหรอ
ตอนนี้มันอยู่ไหนขึ้นกลับ
ขับเลย
เลยขับเลย
ไม่พวกมึงได้แล้วใช่ไหม
โอเคไปแล้วไปกับช่างแล้วไปกับช่างแล้วไปกับช่างแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ไปพี่หลงตามช่างไปซ้ายมือซ้ายมือ
ไป0 10074
ไปที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม
ไปแล้วครับไปแล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ชนแม่งหลายรอบ เฮ้ย ขึ้นรถกระโดดขี่ซ่อมรถก่อน
ไม่ได้ลงไม่ได้เฮ้ย
คุณไม่ได้ผมคุณไม่ให้คุณลงซ่อมรถ ซ่อมไม่ใช่รอบใช้ได้แล้วตัวมันไปสลับกันไปคันโน้น
ข้าจะตายแล้วเนี่ยเอ็งไม่มีอาหารที่ข้าสักอะไรหรอ
ไม่มี
ไม่งั้นเอ็งก็ไม่ต้องเอาศพข้าไป
เอาศพไปก็ได้ไม่เป็นปัญหา
ตำรวจกำลังเคลื่อนพลไปจุดนัด
ขึ้นรถ
พบนะ
ไปคุณไปคันโน้น
ลงมาลงมาไอ้หนุ่มเดี๋ยวกูกลับไปฆ่าหมอ
เฮ้ย
ลงมาอย่าหนี
เปรี้ยวมันเปรี้ยว
เฮ้ยพี่หลงพี่หลง
ชนแม่ง
ดักครับดัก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 
ไอ้บ้าเอ้ยโอเคใครยอมใครยอมใครยอม
ลงมานี่ยอมเหี้ยอะไร
ไอ้เสียงโคตรเข้ม
ไม่ได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ผมก็ ใช่ใช่ปิดผนึกตำนานไว้หน้ากากละงานแล้วกันลูกพี่
ฮะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
โอ้ย
โคตรเจ๋ง
เย็นแค่เย็นแค่เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ บ่าวมานั่งฟังเว้ยบ่าวฟัง
โอ้ย
ไม่อันนี้มันสามารถหนีได้แต่ว่าไอ้เหี้ยแต่ว่ามันคนเยอะแบบเนี้ยมันไม่ก็ไอ้ที่เป็นชีวิตจริงมึงกล้าหนีป่ะ
มันพีจีตั้งแต่มันแอบขึ้นรถแล้วเว้ยตอนที่พวกกูอยู่
ลงไปหนึ่งกระทงแล้ว
ใช่
ไปอีกหนึ่งกระทงไงก็บอกแค่เนี้ย
อืม
ชีวิตจริงไอ้ที่แต่ดีอย่างนี้กูบอกเลย ยอดมนุษย์อะไอ้ซูเปอร์แมนอะ
อืม นี่ไง
อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว ว่าจะเอารถไปดักทางขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าตายแล้ว
ว่าไงอีกที
ยังตายเลยนะมา
ว่าไง
ก็เหี้ยนะ
ว่าไงสโนว์แมน
What the fuck
ไอ้เหี้ยมึงเตะ เร็ว จะไปมึงคิดดูอะทั้งเมืองอะไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยนี่คนเดียวอะ
ดูโอ้โห
คนล้อมไว้ล้อมไว้
ได้ครับ
รับ
ได้ครับ
ขัดขืนเมื่อไหร่ฆ่าไม่ได้เลย
ไอ้มึงก็แค่ทำกับคนที่ไม่มีอาวุธเท่านั้นแหละมึงก็แค่พวกหมาหมูนั่นแหละ
เงียบปากนะ
เจ็ดแค่
เงียบปากอะไรวะ
ไอ้มึงออกจากไอ้สัตว์
มึงลองมาดูตัวกูไหม
ตัวสู้หมาวันนี้มึง ปากดี
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆร้องขึ้นมาทำไงวะ
มึงก็โดนวนลูปเหมือนรีเวียมนั่นแหละกูเด็กรีเวียมรู้จักไหมมึงก็โดนตามกองเลือดจนกว่ามึงจะยอมรับความจริง
ประเทศว่ะ
ดูดิไอ้เหี้ย
ดึงกับหมาชนะเหรอ ใช่ดึงกับหมาชนะไหมเนี่ย
มึงต้องการอะไรบอกกูมาสิ
มึงต้องการอะไรด้วย
นี่ไงดึงกับหมานี่ไงเอา
ไม่กูต้องการหนึ่งกับคน ไอ้กูทำไมกู
มึงเจอหยงชุนเป็นจบแล้วไอ้เหี้ย
ดึงกับหมาชนะกูถึงนี่จะปล่อยตัวมึง
มาเอาดิ ป๋องเอาดิหยงชุนดิ
ไม่ได้นะยัง
ไม่ได้แต่ถึงมันแต่มันก็ติดอยู่นะแต่มันช้า
มันติดเว้ยมันช้า
ได้
แต่ก็ดีแล้วแหละมันไม่เสีย
แต่ว่าเลือดไอ้หลงน้อยนะ
ไม่เป็นไรมันทำอะไร
เอ้ยเนี่ยให้ดึงกับหมากูถึงนี่จะปล่อยตัวมึงเนี่ยดึงกับหมาชนะ
กูสิ
มาจัดไปเพิ่มเลยให้มันหน่อย เราไปดึงกับหมาซะ
มีเอฟเฟกต์มากกูมึงอะไรต้องมาสู้กูไอ้พวกโจรกระจอก
ไอ้พวกโจรกระจอกโอ้โห ไอ้ถ้าชีวิตจริงเนี่ยไอ้เหี้ยโดน
มึงแค่มีแค่ปืนกับคนที่ไม่มีอะไรอ่ะ
ครับผม
ใช่ไหม
เออพอดี
ทำไม
ไม่ได้ตั้งคำถาม
กัดมันไปกัดมัน
พอดีช่างมีธุระอยู่ แป๊บนึงนะครับ
เงียบเงียบเงียบไว้เงียบไว้ว่าเออ
ยังไม่ไว้
เออใช่ครับใช่ใช่
ลงอ่ะ
เออเดี๋ยวเขามาครับเดี๋ยวเขามา
อุ้มมันขึ้นมา
สักครู่นะครับเดี๋ยวรอที่นี่ก่อนก็ได้ครับหรือว่าคุณจะไปทำอะไรก่อน
ยิงกูดิขึ้นเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ยิงกูทำไม
อ๋อครับผมถ้างั้นรอที่นี่ก่อนก็ได้ครับ
ยิงกูทำไมฮะ ต่อยกูทำไมต่อยกูทำไมเป็นอะไรมึงเป็นบ้า
บ่าวมีคนจะแทงมีคนจะแต่งรถ
บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึง
เราบอกไปแล้วเราบอกว่าให้เขารอที่กาลาดกลางเนี่ย
อ่ะเอาอะไร
กูรู้พวกมึงล็อกรถไปหมดเลย
ใจเย็นๆค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าทีละคน
แล้วพวกมึงอยากเอาพี่หมอกูมาด้วย
เฮ้ย
เอาพี่หมอมึงเอาเนี่ยแล้วกูจะยิงตูดพี่หมอมึงด้วยเด็กเปรตเอ้ย
กูตายแล้ว
เช็ครถก่อนกูล็อกไว้
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดไอ้สัตว์
ทำไมว่าต้องการอะไรจากกูวะ
ทำไมวะต้องการอะไร
ต้องการกระทืบมึงเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
ยิงยางยิงยาง
นี่ไง
เออไอ้เหี้ยไตหมาตาย
มีใคร
ไม่นายลุกขึ้นมาลุก
ลุกขึ้นมาลูก ฟังแล้วรถอ่ะ
กูบอกไว้เลยไอ้เหี้ยหนีทีตำรวจยิงกาดดิแม่ วางวางวาง
เถื่อนจะจัดอ่ะ
ครับผม
นี่มาเฟียด
อ่ะโอเคกูยอมมึง
ยอม
ลงที่พื้นคุกเข่าไว้
ประมาณเท่าไหร่ครับ
กูคุกเข่าแล้ว
เออ
มันจะมีอะไรมากกูนั่งหนาววะ
เออพูดดี
ก็มีเงินเหมือนกันครับไม่มีเคสเลย
นายรู้ไหมนายกี่กระทงแล้วสำหรับประเทศนี้เนี่ย สิ่งที่นายทำมาฮะ
อ๋อ เออ
นายได้อ่าน
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ได้เข้าครับ
ตอนที่นายเข้ามาเนี่ยฮะ กฎหมาย
นี่ผิดมันก็ว่าไปตามผิด
ก็ใช่
มึงจับกูมาซ้อมแบบนี้
อ๋อครับผม
ก็พากูไปหาสภาดิ
แล้วไปโดนที่ไหนครับ
ตำรวจผิดก็ว่าไปตามผิดพากูไปติดคุก
ตำรวจก็อยู่นี่หมดเลยสัตว์
ไม่ใช่พากูมาซ้อมมาตีต่อยอะไรแบบนี้
ก็นี่
แกอย่าไปสู้กันเลยหนีดีกว่า
ไม่จาก ก่อนที่จะถึงศาลชั้นใหญ่ถึงพวกกูก่อนนะ
ทำไมแบบนี้มันสาระ
ไม่ใช่ถึงพวกกูได้ไงวะ
อ๋อ
ก็ถึงไงก็ เออใช่ใช่
บอกไว้ว่าบอกว่าไอ้เหี้ยพวกกูคุมเมืองนี้อยู่
ไอ้สัตว์มีสาระ
บอกว่าบอกไว้บอกไว้
พวกกู
มึงก็ไปแจ้งตำรวจดิมึงจะมาจับกูซ้อมแบบนี้ได้ไงวะ
แล้วก็กูอยากจับทำไมเกี่ยวอะไรตำรวจวะ
อยากจับมาซ้อมอ่ะมีอะไรเปล่า
ไม่เกี่ยวตำรวจกูอะ
ใช่ไม่เกี่ยวกับตำรวจไม่เกี่ยวกับสภาเว้ย
ใช่
อยากจับซ้อมเฉย
โอเคกูยอมกูยอม กูจะบอกเลยให้นะกู
ไม่บอกครับไม่บอก
ไม่กูจะยอมรับไงมึงให้กูยอมรับไม่ใช่
ยอมรับก็ยอมรับไม่ใช่ปากเก่งใช่ไหม ทำไมพอเวลาโดนจับแล้วอยู่ต่อหน้าพวกพี่เขาแล้วมีสาระขึ้นมาวะ ตอนมึงไม่คำนึงถึงกฎเลยนะเว้ยมึงไม่มีสาระเลยนะเว้ย มึงก็ยังจะมาถาม ก็สาระ
แล้วมึงจะจับทำไม
ก็กูอยากจับไงกูบอกไปแล้ว
มึงนี่ไม่กลัวตายไงตอนโดนจับไอ้เหี้ยพวกกูสามคนเยอะกว่ามึงยังขึ้นรถหนีพวกกูอยู่เลย
ใช่งั้นมึงอ่าน
กฎมา
ถ้ามึงอ่านกฎมึงก็ไม่หนีหรอก
เออมึงนี่ต้องมอบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไม่ใช่ขึ้นรถแล้วหนีมานี่
เหงา เหงาฮะ
อ้าวมึงรู้แล้วมึงทำทำไม
ตัววางนี้มันจะไม่เหงาอีกต่อไปไอ้สัตว์
ไอ้อินดีมาดิ
กูต้องการให้ปล่อยตัวพี่หมอเว้ยแล้วมึงก็จับ
ก็กูปล่อยอยู่แล้วกูบอกว่า
ปล่อยอยู่แล้วไงแต่มึงแต่กูถึงกูปล่อยมึงนี่ก็ยังหนีกูอยู่ไง
ใช่
นี่นะที่บอกมึงอ่านกฎมา
ใช่ใช่มันฟังไม่ขึ้นนะเว้ยหนุ่ม อย่าลืมนะเว้ย ว่ากฎชั้นแรกก็คือพวกกูไม่ใช่ตำรวจเข้าใจไหม แล้วพวกกูก็ยึดกฎเมืองที่เขาทำขึ้นมา พวกกูไม่ได้นอกคอกแต่ดูการกระทำที่มึงทำต่างๆดิ มึงทำตามกฎแล้วมึงบอกว่ามึงอ่านตามกฎแล้ว ไม่เชื่อไม่ใช่ กูไม่ได้โง่นะเว้ย กูไม่ได้โง่มึงเข้าใจด้วย
หลับคาที่ไปแล้ว
ไอ้ชุบพูดชั่วไอ้เหี้ยด้วยเปล่ามึงไม่ถูกใจจริง
มาฉีดยาไปดิพอรักษาเสร็จฉีดยามันไปเลย
เอาไปดูนี่พอแป๊บ
ฉีดยาเลยหมอนั่งคุกเข่าลงไป
คุกเข่า มึงอย่าให้ถึงกับ ลูกพี่กูลงมือเลย
มึงมี story กูมึง
ก็มีไงมึงทำผิดกฎใช่ไหม มันไม่เกี่ยวกับ story เว้ยแต่กูบอกไว้แล้วว่าเมืองเนี่ยกฎชั้นแรกคือพวกกู แต่พวกกูก็ไม่ได้ทำกฎ ให้มันเสื่อมเสียพวกกูก็เอากฎแต่กูไม่จะจับขังมันตำรวจ กูจับมึงไม่รู้มึงบอกว่าไหนมึงอ่านกฎ
อ่านกฎของมันหนีพวกกูแทบตายพวกกูเยอะกว่าไม่ยังไม่กลัวตายเลย
จะตายก็ตายไปดิกูไม่กลัวหรอกกูไม่รักชีวิตหรอกเพราะพวกมึงอ่ะจับมากูมึงก็แค่กูก็โดนฆ่าแค่เนี้ย
กูไม่ฆ่าถ้ามึงยอมแต่โดยดี
ใช่
พวกกูไม่ได้อยาก
ถ้ายอมตั้งแต่แรกก็เอามาคุยเอามาตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ก็มาคุยเรื่องกฎ
ตายด้วย
เย้
มึงก็ไม่โดนวนลูปไปรีเวียมหรอก
มึงจะเอากูมาฆ่า
ก็กูไม่ฆ่ามึง
มากกว่า แล้วถ้าพวกมึงเอากูมาฆ่า กูไม่ยอมตายตรงนั้นดีกว่าเหรอวะมาตายที่กูไม่รู้จักเนี่ย
ก็เนี่ยก็มึงตายที่ไม่รู้จักแล้วมึงก็โดนฆ่าไปหลายรอบแล้วนี่
กูไปตายตรงหน้าสอนอดีกว่าปะวะให้ตำรวจเขาสืบหลักฐานอ่ะ พวกมึงก็ต้องโดนจับอยู่ดีอ่ะ
เอ้ยไอ้โดนจับไม่กลัวหรอกกูมีเงินพอที่จะยัดตำรวจ
ฮัลโหล
นี่ไงคนจนมันทำอะไรไม่ได้ไงพวกมึงรวย
มาไอ้เหี้ยกำลังมีประเด็น
ตำรวจ
มึงเห็นถ่ายทอดสดปะ
ส่วนกูจนไง
เฮ้ยถึง
มันเห็นที่อะไร ไอ้เหี้ยกำลังสั่งสอนเด็กเว้ย
แต่พวกกูมีกฎนะ
มึงรู้ไหมตรงเนี้ยตำรวจหมดเลย
ก็เชิญ
มีไอ้บ่าวมีไอ้หลงอยู่ด้วย
พวกกูมีกฎ
ใช่กูอ่ะเนี่ยกูไปจกใบคาบอ่ะตำรวจล้อม3 คนพวกกูยอมนะเว้ยเพราะว่าพวกกูยังไงก็โดนจับในขณะที่พวกกูอ่านกฎมาแล้วมึงบอก
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่
ในมึงบอกอ่านกฎ
100
คำที่มึงพูดมาบันฟังไม่ขึ้นเลยนะเลยนะเว้ย
อ่านกฎแบบไหนวะอ่านกฎแบบข้ามๆหรือเปล่า
พวกกูสามเนี่ยแม่อินซีมีหมาป่ามี snowman เนี่ย
สามคนช่วยกันไอ้นี่คุณยังขึ้นรถขโมยรถหนี
ใช่
โอ้ยกี่คันเนี่ยฮะ3-4 คันได้นะ ต้องชน
ดีนะแม่งไม่ disconnect ไอ้บ่าวรถช่างไอ้เย็ดแม่ชัดเจน
เสียงมันเป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรยังไงไม่เป็นไรยังไงตรงนี้ก็ตำรวจหมดเว้ยเขาไม่อะไรอยู่แล้ว
ไม่มันอยู่ที่มันไงอยู่ที่ตัวมันไงเอาคืน
ไม่ คุยกับกูดิมึงเป็นใคร
พวกกูคือกฎฟังกูไว้
เฮ้ยเย็ดเท่
แต่กูก็เอากฎมาจากเมืองกูเอามาใช้กับคนอย่างมึงเนี่ยแหละ คนอย่างมึงที่บอกว่าอ่านกฎนักกฎหนาเนี่ยพวกกูตามกฎมาทำกันแทบตายเลยวันเดียวที่มึงเข้ามาแล้วมึงทำกฎ
มึงเข้ามาดิมึงแหกกฎรัวๆเลยนี่นะตามกฎนี่มึงอ่านกฎ
แม่ช่างใหญ่กูจำเสียงได้
อ่านกฎแบบพันๆน่ะ
ไอคนนี้มึงเห็นไหมหน้ากากจริงๆจ่อช่างใหญ่ไอหน้ากากนกอินทรีไอหลงไอ
ไม่ต้องถามไอ้เหี้ยนั่นน่ะตอนโนแมน
ไอ้หน้าหมอ
เสียง
น่าจะกูจะขอโทษ
เสียงอ้วนๆแบบนั้นมีตัวเดียว
อันนั้นอ่ะหมอและตรงเนี้ยสี่คนตรงเนี้ยตำรวจ
แล้วพวกเองมาทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงกูไหม
ก็มันจุดที่ตำรวจแล้ว
ได้ยินได้ยิน
แต่ว่า
แต่กูพูดไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
กูไม่รู้กูไม่ได้ยินเสียง
ทำผิดกฎเนี่ย มันก็ยังมีกฎอย่างพวกกูอีก
เปลี่ยนหูฟังยังอ่ะ
เอ้ยพี่เบสอยู่ไหม
ยกเว้นตำรวจก็มีพวกกูนึกออกไหม
ไม่รู้
ตำรวจเรื่องตำรวจดิ
มึงเรียกนายก มาให้ใบดิ
ไม่ได้ใจ
ไม่มีใบทั้งนั้นแหละมีแต่ตีนถ้ามึงแบบนี้อ่ะ
มี
อันนั้นก็มีมึงก็โดนไปส่วนนั้นแต่นี่ส่วนพวก
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินมึงอ่ะเป็นที่มึงเป็นที่กูได้ยินเสียงเกมเนี่ยเหี้ย
แทนที่มึงจะ
นี่มึงปรับไปปรับ
ยอมรับ
setting แล้วไปดิไปว่าแชท
ก็กูไม่รู้ว่ามึงจับกูมาทำอะไร
ไปว่าแชทอะไรก็
กูจะไปรู้ไหม
เปิดปิดดู
กูมา
แล้วกูถามหน่อยมึงนี่ไม่รักชีวิตเหรอพวกกูเยอะกว่าเนี่ยมึงนี่ยังหนีพวกกูขนาดมึงนี่ไม่รักชีวิตเลยใช่ไหม
เอาใหม่ให้กูดูใหม่
setting แล้วมึงมา
ถามหน่อยสิ
ว่าแชท
ไม่รักชีวิตเหรอ
เปิดปิดดิ
หนีกูซะ
มึงเข้ามาทุกเมืองมันมีกฎ
เปิดปิดลอง test ดูถ้ามันไม่หายก็ลองดู
แล้วก็พวกกูคือหนึ่งในนั้นหนึ่งในกฎ
ไอ้พูดใหม่ดิไม่ได้ยินเนี่ยยึดแม่
ฮะ
ไม่เดี๋ยวกูไปเลยเดี๋ยวประเด็นแม่งจบ
แล้วในจังหวะที่หลายจังหวะที่มึงวิ่งเนี่ยนั่นคือมึงเหตุกฎไปแล้วนะเว้ยในขณะที่พวกเราอยู่กันเยอะกว่าเนี่ยจากที่มันเบามึงเป็นคนทำให้มันหนักนะเว้ย
แล้วมึงจะทำ
หมอไม่ใส่หน้ากากไม่ปกปิดเหี้ยอะไรเลยนะ
เรียกนายกมาคุยกับกูแล้วมึงจับกูมาทำไมกูก็หนีเป็นธรรมดาดิกูกลัว
ก็กลัวแทนที่กลัวแทนที่มึงจะยอม
มึงนี่บอกว่าตายตายก็ตายใช่ไหมมึงนี่ไม่กลัวตายเลยใช่ไหม
เออยืนนี่
กูยอมตายดีกว่า
มันคือ serious roleplay นะเว้ยไม่ใช่ commo
อย่าดูทวิต
ซีเรียส roleplay ด้วยไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ทวิตอะไรทวิตก็เล่นไม่เป็น
เดี๋ยวกูไปเอง
มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเว้ยรู้ไหม
มึงบอกดิว่าลูกพี่กำลังไป
เดี๋ยวมึงรอคนใหญ่คนโตมาอีกคนรอสักแป๊บ
ไอ้เหี้ยลูกพี่แหกโค้งอ่ะ
มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเว้ยไอ้หนุ่ม มึงอย่าคิดว่าเมืองที่ผ่านมาเขาอารมณ์มา
บอกตำรวจนะอย่าจับกูนะกูฝ่าไฟแดงรัวๆเลยนะ
ไม่ตำรวจอยู่นี่หมดเลย
ได้ตำรวจเนี่ยตำรวจอยู่แก๊งตรงนี้หมดเลย
เออตำรวจอยู่ตรงนี้หมดเลยเว้ย
กูไปถึงวันนี้จ้างพัม
เตะเก็บไป
เอาไง
ไอ้เหี้ยผมเรียกมัน code name มาได้ code name หน้ากากอ่ะ
เด็ก จิงจอกอะไรเงี้ย
กูหน้ากากกูหน้ากากเศร้า
เอาไงดีอย่างนี้
ต้องไว้ก่อนดีกว่า
เร็วๆดิจะตอมอแล้ว ตอมออีกแล้วเสือกจับมาอีก
เฮ้ยอย่างนี้แบบนี้ ถ้าเองยอมตั้งแต่ที่อยู่กันหลัดกลางแล้วมันจบไปแล้วเว้ยจบแค่เพียง
ก็ไม่รู้ว่าเองเป็นใครเองจับหมอเองจับพี่หมอเป็นทำไมล่ะ
ก็จับยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแล้วตูดหมอยังกูถามนี่ดีกว่า
ไม่รู้ไม่แล้วว่าเองเนี่ยจับหมอไปทำอะไรจับหมอไป
ตูดหมอไปแล้วเนี่ยมึงแค้นกูได้เต็มที่เลยแต่ยัง
ก็ยังไงเองไม่ได้ทำอะไรไง
แล้วแทนที่มึงจะแบบ เอากฎมา
ไม่ไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะห่วงชีวิตตัวเองมึงก็มันไปห่วงชีวิตหมอเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วไง
มาทำอะไรวะ
ต่อรองด้วยการวิ่งหนีเหรอต่อรองด้วยการวิ่งหนีไง
ไอ้เหี้ยแทนที่จะห่วงชีวิตตัวเองไม่ห่วงชีวิตหมอก่อนเลย
ถ้าคุณขึ้นรถผมมาดีๆผมปล่อยหมอคุณไม่ขึ้นคุณยังขโมยรถหนีต่อ
อย่าบอกชื่อดิเฮ้ยช่างเอ้ยชื่อเหี้ยอะไร
เอ้ยไรหมอเฉยๆจับหมอจับไอพีมา
ถามหน่อยดิ
ตัวประกัน
นะผมพูดไปแล้วด้วย คุณขึ้นรถดีๆหมอนี่ก็รอดตัวไปแล้วผมก็ปล่อยตั้งแต่ตลาดกลางไปแล้ว
นี่มันจะมีคนดังตรงนี้ถ้ามึงขับเข้ามา
ก็ต้องเอาหมอไปด้วยสิ
ก็คุณห่วงชีวิตหมอมากกว่าตัวเองนี่ใช่ไหม
ก็ถ้าหมอตายใครจะรักษาพวกคุณล่ะถ้าพวกคุณเป็นอะไรขึ้นมา
ทำไม
พวกคุณคิดว่าคุณเป็นอมตะเหรอคุณก็เป็นคนเหมือนผมนั่นแหละ
ก็ใช่ไง
แล้วหมอตาย
แต่ว่าพวกคุณยังรักชีวิตเหมือนมึงไง
ใช่ ถ้ามึงชักมีดมากูอาจจะยอมไปตรงนั้นแล้วนะเว้ย
ใช่ มึงนี่ไม่รักชีวิตเลย
ใช่
นั่นมึงใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมเกม
ตอนนั้นถ้ากูโซ้ยตูดหมอไปแล้วมึงไม่บ้าตายเลยเหรอวะฮะ
กูไม่ได้ยินเสียงใครสักคน
จับมาที่เนี่ยไม่รู้จะเอามาทำอะไร
มึงเปิดไลฟ์กูฟังก็ได้เปิดไลฟ์กูน่าจะได้ยิน
ไม่ใส่มันเดิมอ่ะ
นิสัยในการเล่นเนี่ย กด ทุกอย่าง
กดสำหรับคุณไว้แหกหรือไง
ยัดบินมาเลยอ่ะโอ้
บอสมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ใช่ครับบอส
ไอ้เหี้ยนี่นะครับ
เสียงโคตรเหี้ยเลย
ยัดแม่เด็กเหี้ย
โอ้เสียงโคตรเหี้ยเลย
กี่กระทงแล้วอะดูดิลูกพี่วัว
ตั้งแต่ขับรถชนปั๊มน้ำมันแล้ว
มึงรู้ปะ มึงที่ลูกพี่เว้ยมึงไม่ใช่สถานเด็กเล่นนะ
เด็กเล่นยังลง
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรนะ
เอาดูโซยในโรงรถหน่อย
ไหนบอกว่าอ่านกฎแล้ว
มาไอ้กิม
ก็พูดกันไปแล้วนี่ใช่ไหม ถ้านายปรับตัวได้ตั้งแต่ตอนแรกนายรู้นายบอกว่าอ่านกฎทุกอย่างเราพยายามจะแบบ อารมณ์มารวยแล้วนะโดยการที่ให้รถขึ้นหมอ รถขึ้นหมอหมอขึ้นรถไม่แก้เลย
เลย
ทางสภา
โอเค
จะกลายเป็นมุก
ทางสภาให้จบโลได้นะจบโลไอเกียเนี่ยได้นะ
ปล่อยกับมันเดอย่างงี้
ต้องจบแล้ว
เนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงพี่หน่อยพี่คุยในวอลได้ไหมผมได้ยินเสียงพี่
จบได้ตั้งแต่ขับรถชนปั๊มแล้วเนี่ย
ใช่ มี
โอเคครับ
ด้วย
ใครมีอาวุธหนัก
ไม่ผมได้ยินแค่ในวอลเพราะผมดูไอ้นี่อยู่ stream ของเพื่อนอยู่ใน Discord เสียงผมมีปัญหาครับไม่ได้ยินเสียงคนในเมืองเลย
เปิดยังอ่ะ
เอาเลย
เข้าตั้งค่าแล้วก็ไม่อะ
พี่เบสอยู่ไหมอ่ะ
ยิงทิ้งไว้ตรงนี้เลยดีกว่า
กว่ากูจะมาเป็นใหญ่เนี่ยกูโดนมาเท่าไหร่แล้ว โดยการยอมมาตลอด
ยิงกูเลยยิงกูเลยกูอยากตายอยู่ด้วยยิงเลย ยังไงกูก็ไม่รอดอยู่ดีถ้ากูอยู่ไป มึงก็ข่มเหง
ปากดีจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงก็ยิง
ไม่เอาเสียงกันแล้วเหรอ
มึงยิง
มันต้องทันได้ไม่ง่ายไอ้เหี้ยช่างแม่งยังไงมันก็จบโลอยู่ดีอ่ะ
มึงยิงกูเลย ถ้าอยู่ไปอ่ะฝืนอยู่ไปอ่ะก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ไม่หรอกเพราะกูไม่ได้ทำตลอด
นี่มึงฟังนะ
ทำไมพวกมึงไม่
ไอ้นี่มึงจะฟังนะ
จะทำมึงอ่ะ
แล้วมึงก็เอาไปแก้ไขมึงปรับปรุงตัวได้แต่มึงไม่ไงมึงยังเก่งไงมึงยังห้าวไง เนี่ยที่เขาแต่ละคนเขาสอนมึงเนี่ยมึงฟังเขาดิ นะ มึงเข้าใจไหม
ใครมึงบอกขอโทษตอนแรกมันก็จบแล้วเว้ย
แต่มึงไม่ยอมบอกไง
ใช่คนทำผิด
แต่ละข้อ
คนทำผิดด้วยถ้ามึงบอกขอโทษตอนแรกมันก็รอด นี่มึงยังเก่งไงนะมึงห้าวไง
ตายเพราะปาก
มึงไม่รักตัวกลัวตาย
เพราะปากไอ้เหี้ย ง่ายๆสัส
จำไว้นะเว้ย มึงจะมาร้องขอให้กฎหมายช่วยแต่คนอย่างมึงไม่เคารพกฎหมายกฎหมายก็ไม่ช่วยมึงหรอกนะ จำไว้
ที่นี่ไม่ใช่ออนไลน์เว้ยที่นี่ Revenge City จำไว้
เย็ดแค่
เย้
เอาไง
โคตรได้กินใจว่ะ
ปล่อยแม่งไปก่อนก็ได้ไหม
จบมันซะ เอาหัวเลย
ไม่มีไม่ใช่
ไปกลับ
ถ่วงไหมลูกพี่ ถ่วงไหม โอเค
disconnect เลยเหี้ย
เรียบร้อยออก
โอเค
ออกปะ
ออกแล้วออกแล้ว
กลับเว้ย
แยกย้ายนะเดี๋ยวเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสีนู่นก่อน
เปลี่ยนสีรถเปลี่ยนหน้ากาก
ไอ้เหี้ยคือมีค่าหัวคือมึงได้ตังค์แน่นอน
ลงไปนะ
ขึ้นมา นกอินทรีแดง
ทำน้ำตา
พวกมึงได้ตังค์แน่เว้ยพวกมึงได้ตังค์แน่ไอ้เหี้ยแม่งสนุก ตอนนี้แม่งไอ้บ่าว กับ หัวหน้าช่างแม่งได้แบบได้เครดิตเต็มไปใช่
ใช่
Wow.